สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ยังมาพูดถึงเรื่อง 1.9 นะครับ 1.9 อย่างคันนี้ก็เป็นโบ เทอร์โบ ปาก 42 นะครับ ก็ ปกติเนี่ยถ้าไม่ไล่เฟืองนะอันพูดถึงเฟืองท้ายเลย มันจะส่งรอบ เครื่องเยอะนะครับ 2,000 2,200 2,500 แต่ถ้าเราเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้ว เนี่ย เราจะไม่ ต้องให้รอบเครื่องถึง 2,500 นะครับ รอบเครื่องส่งเกียร์ต่อเกียร์นี่แค่ 1,500 ประมาณนี้เลยไม่ต้องถึง 2,000 ใส่เกียร์ได้นะครับ ท่านใดที่ว่าไปใส่เทอร์โบมามีปัญหาแน่นอนครับ นะครับ ต้องส่งรอบประมาณนั้นเลย เช่นอย่าง 42 43 44 45 โอ้โหอันนั้นไม่ต้องพูดถึง นะครับส่งเยอะส่งรอบเยอะ แต่นี่ก็กินน้ำมันแต่ถ้าท่านใดที่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย รับประกันเลยครับต้นกลางท้ายเดินประหยัดน้ำมันมากนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เฟืองท้ายนี่จำเป็นมากนะครับ บางท่านไม่เห็นเหมาะ ไปจูนปลด limit จูนทุกอย่าง สุดท้ายก็รอบได้แค่นั้นต้องส่ง นู่นแหละ 2,500 2,500 2,600 ขึ้นไปถึงจะต่อเกียร์ได้ ถ้าเราเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปต่อเกียร์เยอะนะครับเฟืองท้ายมีแค่2ตัวนี้ มีผลประโยชน์มากนะครับ ทำให้ต่อเกียร์ได้ดีประหยัดน้ำมัน ไม่ต้องพูดถึงว่ารอรอบครับ ไม่มีการรอรอบ 1,000,000%นะครับ ไม่มีการรอรอบแล้วนะครับขับสบายขับ smooth นะครับ ต้นกลางท้าย กดเป็นมานะครับติด boost ในรอบต่ำๆได้เลยนะครับปื๊ดเลยครับ คือแบบ ขับสบายเลยครับผมไล่รถบ้านอยู่นะ ท่านใดที่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย รู้เรื่องนะครับ เห็นผลแน่นอนเดี๋ยวผมก็จะไปขับให้ดูนะครับ ไปขับให้ดูว่ามันเป็นยังไงอาการ ไม่ต้องส่งเกียร์เครื่องรถเยอะประมาณนี้ ฝากเตือนนะครับว่า อย่าหายุ่งกับ 1.9 ที่ไล่เฟืองท้ายนะครับหมดตัวนะครับ <laughs> ผมบอกไว้เลยนะหมดตัวนะ มันเดินไวนะครับเดินไวไปไวนะครับ ครับต้นกลางท้ายนี่ได้หมดนะครับเพราะว่า มันปลด limit ปลดจูนได้เยอะนะครับ ทั้งปั๊ม ก็แรง <laughs> ปั๊มมันเป็นเอกลักษณ์ของ 1.9 1 1 ต่อ 1 ครับ แล้วก็ปั๊มเป็นปั๊มที่หมุนทวนด้วยนะครับ หัวชูหัวฉีด นะครับ ถ้าได้ไล่เฟืองแล้วเนี่ย บอกเลยว่า คันอื่นอยู่ยากอะ <laughs> นะครับ แรงครับแรง <laughs> นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขับแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะ กับธรรมชาติเนี่ย <coughs> โบนี่แทบจะไม่มีผลเลย โบเดิมลาโลกไปแล้วครับ มันไม่ทนบูท ใส่โบดิบโบอะไรไล่เฟืองหาดีกว่า ทนกว่าครับ แล้วก็ไม่จุกจิกเรื่องคีบแปรผันนะครับ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งอันนี้ขับใช้งานนะ ขับออกมาจากอู่นะครับ <laughs> นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขับสบายๆนะครับ นี่ 1.9 นี่เอาเรื่องนะ ไม่ใช่ขี้หมูนะ ถ้าได้เฟืองนี่ หาคู่จับยากอ่ะ ผมบอกเลย หาคู่จับยาก อันที่สำคัญที่ได้ผลประโยชน์ต่อท่านเลยก็คือประหยัดน้ำมันขึ้นครับ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมรถอะไรอ่ะ ถ้าไล่เฟืองแล้วเนี่ย ขับสบายหมดครับ ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ลบไม่หายนะครับ เนี่ย นี่ลบไม่หายนะ ไม่มีใครลบได้นะ <laughs> น้ำมันหมด <laughs> นี่อันนี้รอบใช้งานครับ เห็นไหม เราไม่ต้องไปส่งรถเยอะ เห็นไหม 4 ขับสบายครับ 5นะครับ ขับสบายเนี่ย ไม่ต้องไปส่งแบบ รอบเยอะนะครับ รอบเครื่องไม่ต้องไปเยอะนะครับ ไม่ต้องไปส่งรอบเครื่องเยอะนะรอบแค่พันนิดๆก็เปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว นะฮะอันนี้6แล้ว นะ6แล้วนะครับ6อันนี้6คา6แล้วก็เหยียบไปได้เลยนะ บางอันนี่ถ้าไม่ไล่เฟืองนี่เหยียบไปได้ นี่ครับ แตะมาแตะมาครับ นะครับ นะครับ ไม่รอรอบเลยนะ หายรอรอบนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะผมบอกก่อน นะครับหัวใจสำคัญมาก เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ที่แรงฉุดของรถเลยนะ <laughs> หัวใจหลักของมันเลย นะครับจะได้เวลากับไม่ได้เวลาก็ไอเฟืองท้ายเนี่ยนะครับรถอะนะครับเวลาสูงเวลาต่ำมาขยับเฟืองท้ายดูเนี่ยรู้เรื่อง นะครับ เนี่ยครับไม่ต้องไปส่งรถเยอะใช่ไหมดูรอบเครื่องก็รู้แล้ว เนี่ยขับสบายไหม เราไม่ต้องไปลากปุ๊บนู่นละ2,500ถึงใส่2,500 2,000นู่นอะถึงใส่เกียร์ได้อันนั้นกินครับ อันนี้2,000นิดๆก็ใส่เกียร์ได้ละ อันนี้5นะครับอันนี้ยังไม่ได้กดนะถ้ากดก็เอาเรื่องนะ กดนี่ก็เอาเรื่องนะครับ รถตัดหน้า <laughs> เสร็จก็ประมาณนี้อันนี้คือมาใช้งานให้ดู นะครับมาดูรอบใช้งานรอบอะไรเวลาต่างกันเยอะครับ ไม่ห้อยไม่ drop ไม่อะไรเลย นะเวลาเราเปลี่ยนเฟืองท้ายไปอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถ standard นะครับถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ยสุดๆผมบอกเลย ต้นกลางท้ายได้หมดนะครับ วงเล็บอย่าหาดันนะ <laughs> ท่านใดที่ดันรถที่ว่าไล่ 1.9 ไล่เฟืองแล้วอ่ะ ผมว่ามีหงายแน่นอนในนี้รับประกัน มีหน้าหงายแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจก็อยู่สระบุรีครับ ไล่รถทุกวันนะครับ รู้หมดนะครับ โบเท่านี้เท่านี้รถใช้งานแบบไหนอยากได้แบบไหน นะครับส่วนมากจะได้อยากได้ต้นกลางท้ายกันครับ ประมาณนี้ ขับสบายครับเนี่ยดูไป ไหนไม่ต้องส่งรถเยอะ ไม่มีห้อยด้วยนะ ไปเรื่อยเลย แต่ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้วแหละ <laughs> หลักพันนะครับ เฟืองท้ายเปลี่ยนเฟืองท้ายหลักพันนะ ไม่แพงนะ เห็นผมโฆษณาอย่างนี้คุยอย่างนี้ ไม่แพงนะ โทรมาหาได้นะ หลักพันนะ ครับ อันนี้สำหรับ 1.9 เลยนะครับ ไส้ในของมันเลยอะ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้หรอก กินน้ำมันครับ กินน้ำมันรอรอบ โอ้เหนื่อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลองสักหน่อยไหมล่ะคันเนี่ย <laughs> ไม่ลอง ไม่ลองไม่เป็นไร <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้ ขับสบายครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ไม่ต้องต่อเกียร์เยอะนะครับ ไม่ต้องส่งรอบเยอะ ไม่ต้องโหดหวน โหลดรอบเยอะนะครับ ประมาณนี้เลย